สวัสดียามเช้ามืดค่ะเพื่อนๆ เช้านี้ เปิดกาแฟซองใหม่ค่ะ สวนยาหลวง รสชาติก็โอเคค่ะ กาแฟดำธรรมดา เปลี่ยนยี่ห้อไปเรื่อยๆ <laughs> เช้านี้ตอนตี 4:36 สะดุ้งตื่น แผ่นดินไหวค่ะ น้องสาวหน้าวัด น้องลีเขาบอกว่าที่ดอยสะเก็ด ไม่รู้ข่าวออกหรือยัง ว่ากี่ริกเตอร์ แรงเหมือนกันนะ ต้อนรับวันใหม่ ว่าจะจัดครัวมานานหลายวันละ ยังไม่ได้จัด ตอนนี้จะจัด วันนี้จะจัด <laughs> ลูกจะให้เอาหม้อเก่าทิ้งหมด ลูกจะซื้อหม้อใหม่ให้ชุดหนึ่ง <laughs> หม้อเก่าหมดสภาพ <laughs> แต่คนทำยังพอไหว <laughs> ปีนี้ก็ 70 แล้วค่ะ <laughs> ยังพอไหว ก็ไม่มีอะไรอะค่ะ ได้แต่ซื้อของ เมื่อวานไปซื้อของซื้อโน่นซื้อนี่ก็หมดไปหลายพัน ซื้อที่ถูบ้านด้วย อันเก่ามันเสีย ชำรุดแล้วค่ะ <laughs> ต้องซื้อใหม่ ก็ 1,000 กว่า มันเลยเป็นหลายพันไง <laughs> โอเคค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะ